สวัสดีค่ะ สวัสดีเอฟซีทุกๆ ท่านค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ช่องยายวันพาส่องเลขเป็นช่องแบ่งปันตัวเลข แบ่งปันแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเด้อค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้เป็นถั่วลายเสือเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ถั่วฝักยาว ถั่วลายเสือ นี่ลูกใหญ่โตๆ ก็มี ลูกโตแล้วนะคะนี่ มีลูกบักใหญ่หนึ่งค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้คือมันแอบอยู่ในเหล็กนะคะ บ่เห็น มันจนแก่แล้ว เดี๋ยวสิเอาไปทำพันธุ์เนาะค่ะพี่น้องค่ะ ลูกเล็กกำลังขึ้น ต้นนั้น พุ่มนั้นกินหมดแล้วค่ะพี่น้องค่ะ หมดแล้ว เราก็จะเอาอันใหม่ขึ้นมาเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ปลูกตัวใหม่ ตัวนั้นเราก็สิตัดถิ่มค่ะพี่น้องค่ะ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะค่ะพี่น้องค่ะ แนวทางสองตัวบน โอ้ สองตัวล่างค่ะพี่น้องค่ะ คลิปก่อนนั้นนั้นลงสองตัวบนให้ งวดวันที่ 1 เดือน 9 ปี 68 เข้าไปที่ 31 ตรงๆ เลขให้สี่หางสี่ตัวเด้อค่ะพี่น้องค่ะ งวดนี้ได้มาที่ 68 62 98 แล้วก็ 92 เด้อค่ะพี่น้องค่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สูตรทุกสูตร หวยทุกหวย มีเข้ามีหลุดเด้อค่ะพี่น้องค่ะ สูตรนี้งวด 63 นั่นคือหลุดค่ะพี่น้องค่ะ งวดที่แล้วก็เข้า หลังจากเดินมาหกเจ็ดงวด หลุดไปที่งวดวันที่ 16 เดือน 8 63 นั่นหลุดค่ะพี่น้องค่ะ งวดที่แล้วก็มากลับมาเดินอีกค่ะพี่น้องค่ะ 31 และสูตรนี้เข้าก็คือเข้าตรงๆ ค่ะพี่น้องค่ะ ล่างก็คือเป็นล่างค่ะพี่น้องค่ะ งวดนี้ได้มาที่ 68 62 98 92 เด้อค่ะพี่น้องค่ะ อันตัวดำๆ นี่คือเขียนผิดค่ะพี่น้องค่ะ เขียนเป็น 68 สองตัว ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ด้วยเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ผู้ใดบ่มักบ่ชอบเลื่อนผ่านคือเก่าค่ะ ผู้ใดมักผู้ใดชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ด้วยนะคะ พาเบิ่งพริกกะเหรี่ยงค่ะพี่น้องค่ะ พริกกะเหรี่ยงนี่แซ่บแซ่บค่ะพี่น้องค่ะ เอาไปกินกับส้มปลาน้อยคือโอ้แซ่บท้องแซ่บไส้ ตอนกินน่ะแซ่บอร่อย บักม่วง บักหุ่งต้นก็เหิมค่ะพี่น้องค่ะ บักหุ่งหน่วยนี้ก็เหิมแล้ว สิเก็บไปนึ่งใส่ปลา อันนี้คือเครือบักแตงไทย ฝั่งนี้เป็นเครือฟักทองค่ะพี่น้องค่ะ ฟักทอง พี่น้อง ก่อนสิจบคลิป เฮาเบิ่งอีกรอบหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เมื่อวานว่าสิลงให้แล้วค่ะพี่น้อง ถ่ายคลิปไว้แล้ว แต่ว่าเขียนตัวนี้ผิด เขียนไป 68 ก็เลยไปแก้ใหม่ มาถ่ายคลิปใหม่ค่ะพี่น้องค่ะ ขอให้พี่น้องโชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่ 1 เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์นำแหน่เด้อจ้ะพี่น้องค่ะ